ลุง
ตามไหม ตามไหม
ลุง ลุงจ๋า
บอกว่าตรงนี้
หยุดก่อน
ทำไมอ่ะจะไปอำเภอ
ทำไมอ่ะ จะไปอำเภอ ไปอำเภอที่ไหน
เนี่ย
กี่โล
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อีกกี่โล ไปอำเภอทำไมอ่ะอันนี้ไม้อะไรอ่ะ
ไอ้กาปา
เก็บมาเอง
อ่ะ
แล้วก็ไปทำวัตถุมงคลแล้วทำขาย
อ่ะ อ่ะ
แล้วนอนไหนจ๊ะโอ้หอบเลยเหนื่อย
นอนวัด
นอนวัดหนูเห็นจักรยานลุงอ่ะมันเก่า
อ๋อแล้วยังไงอ่ะจะซื้อให้ไหมเหรอ
เอาไหมล่ะหนูเอาบาทเดียวเอาคันใหม่เปล่า
เอาบาทหนึ่ง
เอามา จักรยานมา
เดี๋ยวก็มีบาทหนึ่งจริงๆนะ
จริงๆ บาทเดียวเอามาบาทหนึ่ง
มีอยู่ใน
มาเลยเอามาบาทหนึ่งเอามาก่อนบาทหนึ่ง
เนี่ย มีอยู่ในนี้แหละ ฮะมีบาทหนึ่ง
ลุงเจอแล้ว ลุงหนูเจอแล้ว
ไหนอะ
นี่
เดี๋ยวก่อนมีจริงๆบาทหนึ่ง
เดี๋ยวก็ จะเอาอ่ะจะเอา บาทหนึ่ง มีบาทหนึ่งจริงๆ ไปเก็บงานบวชใครเขามา
งานศพวัด
งานศพ
พม่าผู้คอตายที่วัดเขาตลาด
แล้วเขาก็ให้มาบาทหนึ่ง
จ้า
เอาแล้วลุงอันนี้ลุงซื้อจักรยานหนูนะหนูไม่ได้ให้นะนี่ลุงซื้อนะ
จ้าแล้วจะต้องทำยังไงมั่งเนี่ย
ไม่ต้องทำเอาลุงขี่คันใหม่ไป คันใหม่ไปเดี๋ยวเอาคันเก่าไปส่งอันนี้ซื้อมาแหละ
บาทหนึ่ง
เออ
ถ้าบอกพันเขาก็เชื่อในเนี่ยนะ
เออ
ปะ
แล้วบอกอยู่ใกล้ๆโคตรไกลเลย โอเคเดี๋ยวเอากับข้าวไปด้วย
ฮะ
เก็บไว้กิน ขอให้เอารถคันใหม่ไปได้ใช้ไม่เหนื่อยนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ